พี่เขาพักนะคะ พี่ยังอาสา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองนะฮะ PSTV นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว mod นะฮะผม ก็คือไม่ใช่ไอ้ mod ที่ผมโหลดมาแน่เนี่ยไอ้ mod พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ mod พวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว mod พวกเนี้ย นะ แต่ผมจะมารีวิว mod ของตัวเองนั่นเองนะครับ นี่ ก็สร้างไว้หลายตัวเลยนะทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็นไอทิมมี่นะฮะ ก็จะเป็นไอ้บ๊อบ ก็เจมนะฮะผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้ผม สร้างกันมาเล่นๆนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะ แต่ตัวละครนี้ ไม่ทราบว่ามันจะ มาหรือเปล่า นี่ทุกคนก็ตัวละครก็ประมาณนี้เลยนะ โหรู้สึกว่าไอ้เจมตัวใหญ่มากทุกคน ประมาณนี้นะฮะ กับตัวละครใหม่นะทุกคน คือแบบเรียกง่ายๆก็คือปรับใหม่นะฮะ ผมปรับใหม่เลยนะครับ ก็คือจากที่เป็นไอ้บ๊อบหมวกแดงตอนนี้ก็ ไม่ใช่แล้วฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบแล้วกันนะ แต่นี่ผมไม่ได้ save เอาไว้นะฮะ ไม่ได้ save เอาไว้ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยกเลิกโอ้ย เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบด้วยฮะ เดี๋ยวเทียบกัน ก็จะเป็นในบ๊อบปกตินะฮะ เป็นในบ๊อบปกติเดี๋ยวผมขอจัดก่อน นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ
พูดถึงไม่ใช่ใครเปรี้ยวทัศนียาเองจ้าควงแขนกันมาแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายแบบชุดแต่งงานในนิตยสารไรเขาบอกว่าดีมากๆงานนี้เปรี้ยวขอแซวตัวเองหนึ่งกลุ่ม
นี่ก็จะเป็น เอ่อ ไอทิมมี่ทิมมี่เวอร์ชั่น เก่านะฮะอันนี้เป็นทิมมี่เวอร์ชั่น จะขอเรียกว่า เป็นเวอร์ชั่น
ว่าแม้ออสเตรียในละครบ่วงวิมาลาที่จบไปแล้วจะไม่สมหวัง
วีสองแล้วกันนะ เออนี่ก็จะเป็นไอ้บ๊อบนะฮะ
แต่พอมาใส่ชุดแต่งงานถ่ายแบบคู่คุณกันก็ยังดีค่ะงานสวยหล่อโพสท่าติดกล้องเนี่ยต้องยกให้คู่นี้เขาจริงๆนะคะรู้มุมสุดๆโดยเฉพาะสาวเปรี้ยวที่ได้เปลี่ยนชุดหลายแบบ
ต่อเติมมานิดหน่อยนะทุกคนนี่ ไอ้บ๊อบเวอร์ชันเก่า นี่ก็จะเป็นเกมเวอร์ชันใหม่เป็นเกมเวอร์ชันเก่านะครับ
มีทั้งเซ็กซี่เบาๆหรือจะเป็นชุดอารมณ์เจ้าหญิงที่เบื้องหลังก็คือแบกชุดหนักหลายกิโลเปรี้ยวก็สู้ตาย
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ เราจะได้เห็นตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาเองอีกเยอะเลยฮะเพราะผมมีความคิดเยอะเลย
งั้นเราขอถามหน่อยว่าวาดฝันงานแต่งงานของตัวเองไว้แบบไหนกันบ้างไปฟังค่ะ
คลิปหน้ามีสอนแน่นอนนะฮะนี่ดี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 ซึ่งเลือดก็โอ้โหตามใจนะนี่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 โอ้โหโคตรแหลก โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ผม ก็ประมาณนี้ไปละ